สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องออฟที่จันทซีรีส์นะคะ ตอนนี้น้องเค้กก็ออกมาจากโรงพยาบาลแล้ว
ถอดออกจากสาย
เฮ้ยใครค่ายมา
โอเค เค้กออกจากโรงพยาบาลแล้วเด้อค่ะมื้อนี้
อืม
โอเค
โอเค
FC ทุกคน
ลูกโอเคแต่แม่แต่แม่สิไปแล้วค่ะ
หายห่วง แม่แม่ค่ะแม่
แม่สิเป็นแทนแล้วจังหน่อย
แม่ยังบ่ได้อาบน้ำสระผมเลย
อืม
ลูกอาบน้ำแล้ว แม่เช็ดตัวให้แล้วค่ะ
อืม
ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจน้องเค้ก
อืม เพื่อคอมเมนต์เข้ามา
หายแล้วค่ะ เศร้ามากหรอกค่ะโรคไส้ติ่งเนี่ย
บางคนทักมาเยอะมากว่าน้องเค้กเป็นอะไรเป็นยังไงบ้างจังไดจังได
บ่แล้วมันก็บ่ออก
ถามหอดเหล็กเตียงน้องเค้กนะคะเหล็กเตียงน้องเค้กเข้าได้ไหม <laughs> สงสัยเหล็กไก่ออก เออ <laughs> ค่ะ น้องเค้กก็เป็นไส้ติ่งอักเสบเนาะแต่ว่ายังบ่ทันแตกเนาะ
ย่างย่างค่ะรุนแรง
ยังมันจะสุกนะคะ ยังดิบอยู่นะแต่ใกล้สิสุกแล้ว
ไส้ติ่งอักเสบรุนแรงนะคะ
อืม แล้วก็เลยแบบ
เกือบตาย
ตอนแรกนางไปนางก็จะ กลัวย่านหมอนะคะ ย่านหมอ
เจ็บมัดมือค่ะ นางย่านหมอย่านเอาสุดๆนางจึงบอกว่าแม่พาเฮาไปหาหมอแน่ว่าซั่น
อดอดเดินโดนเติบเนาะ
อืม จังได้ไป สาม สองทุ่มกว่าคลินิกปิดหมดค่ะ ไปโรงพยาบาล
อืม
จัดเต็มเลย
แลนหาเอาวันนี้
หมอพอปั๊บไส้ติ่งอักเสบว่าซั่น
แล้วเค้กตอนนั้นเป็นยังไงคะ สัก
ไม่อยากพูดเลยค่ะ
อยู่พอเนาะ มีกินแล้วพักกัน
ร้องไห้ค่ะ
อือหือคือน้องเค้กร้องไห้นะคะทุกคน
บ่อยากพา
เขาโรงพยาบาลมันเกือบบว่าอัน ปลอดภัยเนาะโควิดเนาะช่วงนี้
เอาได้ไหมครับ
ระวังเราระวังตัว
เตียงเตียง
บ่อยากพาเฮาบ่อยากพาพาบ่พาบ่ได้บ่
เนี่ย
ยังยันละ
มันเจ็บหรอกคุณหมอว่า
อืม
สองเม็ดบ่
แบบนั้นนะเป็นต้นนอนอยู่
เจ็บนิดเดียวให้แล้วมือก็สั่นเด้อๆๆๆๆยาหั่นแห้งได้
ต้องเค้ก ขอความรู้สึกเนี่ยมันเจ็บยังไงข้างไหนอะไรยังไง บอกประสบการณ์ FC หน่อย
ขอให้ทุกคน บอกประสบการณ์
กินข้าว เดี๋ยวกินแต่มาม่า
กินข้าวเป็นเวลาแนะนำลูก
เล่นกีฬา
แล้วก็ให้กินผักเยอะๆเนื้อย่างนี้พองดก็งดได้อุ้ยเดี๋ยวเขาสิร้านเนื้อย่างหาย
อืม
กินอาหารให้เคี้ยวละเอียดหมอบอกว่า แม่นบ่
อืม
อย่ารีบด่วน
เอา เร็วๆบอกแน่ว่ามันเป็นลักษณะจังไดตอนเจ็บท้องอ่ะ เจ็บจากมือเจ็บจากไหนขี้บ่ พูดพูด รู้สึกยังไง
ที่อะไรที่พ่อ
อ๋อ
แนะนำแนะนำลูก
อืมกับแบบรีวิวรีรีวิวรีวิว
ประสบการณ์ ประสบการณ์ แนะนำให้เพื่อนๆทุกคน
ประสบการณ์มันหูเป็นเองหรอก
เจ็บมันเจ็บมันเจ็บท้องข้างไหน
เรื่องหูเป็นเอง
ข้างขวา
เจ็บข้างขวา
เจอแน่นอน
ข้างขวานี่เจ็บยังไง
ว่ามันเป็นหรือพัง เรื่องเลยล่ะ ยี่เหนื่อยก็ยัง
เอาที่แรกก็คือ
ยังขี่รถอยู่หลุมๆยังไม่ไป
มันเป็นเจ็บจี๊ดๆบ่
แล้วก็
ไม่รู้อีเขียวหรอก
คันปวดท้องก็
ยายแดง ก็ไปตัดก่อนเค้กมันเดี๋ยวมาอีกอย่างนี้
น่าจะอักเสบคือข้อย
ปวดท้อง
เออไปมือเดียวกัน
ถ้าเจ็บแถวหม้องนี้ก็น่าสิเป็นกระเพาะแตกคือข้อย
ตอนไปก่อน อืมนึกขี่รถ
อืม
เพราะว่า
เพิ่นนั่น
แล้วยังไปเห็นต้องขี่
เป็น
เพิ่น
รถแข่งเลย
มันคล้ายคล้ายกระเพาะแตกกับเป็น
นั่นแห้ง เป็นหนัก
อุ้ยมันบวมแล้วนั่น
ไส้ติ่งนำ
อืม
เพราะว่าบ่กินข้าว
ไปไปทางสิแตก
แล้วของเค้กมันบวม
แล้วตอนที่เขา ไปห้องผ่าปุ๊บหมอเฮ็ดจั่งใดเอ้า
ไปโรงบาลบ่
มันแต่ที่ไป
อืมตอนเขาห้องผ่าน่ะ
หมอก็สิชวนคุย ชวนคุย
อยากจะร้อยฉีดยากูรับซ้ำบ่เฮ็ดจั่งใด หมอเฮ็ดจั่งใด
หมอก็ให้ชวน
ไปก็ผูกแขนผูกขาเลย ก็ไม่ได้ของขา
อ่าๆ
แม่น แล้วก็ผูกแขนผูกขา แม่น
โอ้ผูกแขนผูกขาไปโดน
แม่น แล้วก็
ไปเขามันหนุ่มหนาปั๊บมันเกิดเม็ดกี่ดี
เอาของ มางุมหน้าแล้วหมอสิชวนคุยแล้วก็หลับไปเลย
เขาหลอกเลย มูว่าก็เห็นยัง
แล้วแต่ไผสิฟื้น
ย่านแต่ผูกแขนผูกขาพุ่นละไป
แล้วแต่ไผสิฟื้นบ่ฟื้น
ใส่ยาสลบบ่ แล้วตอนที่หมอเขาผ่าตัดผ่าหยังจัก รู้สึกหยังบ่
ไปซื้อไหมครับ
บ่รู้สึกแต่ว่าเห็นอยู่ช่วงสุดท้ายอะ
ใกล้สิตื่นน่ะเหรออืมยาเบิดฤทธิ์แล้วโอ้ยอีนี่มึนเติบเลยนี่ยาเบิดฤทธิ์แล้วอีนี่ตื่นแล้ว
แล้วก็หลับต่อ แม่ปลุกก็บ่ตื่นแม่นบ่วะตอนนั้นน่ะ ที่ว่าเอิ้นเค้กเค้กเค้กอะ ตอนว่าเขาหามไปแล้ว
อืม เขา
ไปฮอดเตียงหม้องอันนั้น
สิบสิบบาทแล้วครับ
ก็ได้ยิน
อื
มันยังหูเมื่ออยู่แสดงว่าสติมันดี
ม
แต่ว่ามันก็มาเบิมาทีหลังทีละบาดเนาะ
เค้กมันต้องใส่ยาหลายอีนี่ <laughs> ดูสิ
มาบ้านหูเมื่อเสือดิเฮ้ย ของเฮานี่สะดวกแต่อยู่ในห้อง
แล้วล่ะคุณหมอให้เบิ่งฟอกันจักมื้อ กี่วันถึงกี่วัน
แล้วแต่ไผ
แข็งแรง
อืมสองถึงสามวันหรือว่าอาทิตย์บ่
ฟื้น คันไข้ขึ้นก็บ่ได้ออกมา
เค้กเป็นจั่งใดบัดนี้ ย่างโซเลยเรา <laughs> ย่างสู่หมอ
ก็ย่างโซแล้ว
เค้กแข็งแรงค่ะ บึ้งทำนะ
ได้งดกินข้าวไหมก่อนผ่าตัด
อืมงดอาหาร
งด
งดอาหาร
กินได้แต่น้ำนิดหนึ่ง แต่ว่ามื้อที่ไปผ่าตัดอะบ่ได้กินหยังเลย
ต้องเปิดกับ ต้องเปิดบริหารต้องสู้ของพวกน้องเอาเลยเนาะ
ทุกอย่างผ่าตัดผ่าตัดอะไรก็ช่างต้องห้ามกินข้าวหนึ่งวัน งดมายี่สิบสี่ชั่วโมง
พอดี พอดีมื้อนั้นกินหยังก็ฮากออกก็ส่ำว่าบ่ได้กินหยัง
ไม่ผ่านเมียนปีว่าไม่
กินได้แค่น้ำบ่เวลาตัดมันยากลำบากไงมันมีแต่น้ำก็พอแล้วกินอาหารอ่อนอ่อนบัดทีนี้
มีปีว่า
กิน
อืม
มันอาจจะหลังใส่ที่เนาะ
อืม กลับมาแล้วนะคะ ยากหลายช่วงนี้
เขาคุย
ปีปีนี้ก็ปีน่ะปีก่อนนั่นคุณแม่รับเลขค่ะ
อืม
ไส้ติ่งล้วนๆค่ะ
อืม
ปฐมพยาบาล
คุณแม่เป็นหรือยัง
ผ่านแล้วค่ะ
ผ่านมาแล้วเนาะ
ตั้งแต่ท้องน้องเค้กอ่ะ มีน้องเค้กได้แปดเดือน
อืม
มันเป็นโรคติดต่ออยู่บ่
ไส้ติ่งอยู่ผ่าทั้งน้องเค้กอยู่ในท้องทั้งผ่าไส้ติ่ง
อืม อืมสองอย่าง
คุณแม่ยิ่งสุดๆลำบาก ผ่ามาแล้วลูกดิ้นตึ๊บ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 
มันมึน
แล้วก็น้องโฟก็ไปเฝ้าน้องโฟอยู่ที่โรงพยาบาลหอบขึ้นค่ะ น้องโฟก็เป็นหอบ
เดี๋ยวพอตัวหนึ่ง
โอเคเลย คุณแม่ยิ่งลำบาก
คุณพ่อก็เป็นแล้วนะคะ <laughs> อย่างที่เห็นในคลิปนะคะ
แล้วแต่กับไอโฟ
พ่อเป็นแล้วเค้กเป็นแล้วแม่เป็นแล้วพี่จอย
เราสองคนค่ะ
พี่จอยเป็นหรือยังคะ
กายก็บ่เป็น
ฮะกายอายุใครแล้ววะเท่าแล้วที่บ่เป็นละ
บ่บ่กาย ห้าสิบก็เป็นเด้อ
แค่จริงกลัวแล้วพี่จอย
เอากระเฉยๆ
ย่ายนั่นหกสิบปีเราไปฝากเลย
จะสร้างค่ะบ่เป็น
พี่จอยยังไม่เป็นนะคะ แล้วก็ฉันก็ยังไม่เป็นนะคะ
ค่ะบ่เป็น
เราจะมาลุ้นกันนะคะว่า
ไม่ใช่โรคฮิตนะคะ
พี่จอยกับน้องโฟใครจะเป็นก่อนกัน
บ่บ่มี
อย่าเป็นเลยก็ดีนะคะทุกคน การไม่มีลาบโอ้ย
ไม่มีโรค
การไม่มีโรค
ลาบนะเอา
<laughs> การไม่มีโรค
ลาบก็ต้มเอาค่ะ
การมีลาบต้องมีข้าวเหนียว
การการมีลาบ
ต้องมีข้าวเหนียว
ต้องมีข้าวเหนียว ต้องมีผักน้ำนะคะ การการไม่มีโรคเป็นลาบอันประเสริฐนะคะ
แบบใส่แล้ว
ได้แล้ววะ
เออใหญ่เลยถามว่าไง
มังงะมังงะให้ดูหน่อย
เอาเดี๋ยวมันมันจะลงเรื่อง
มังงะให้โฟดูหน่อย
เจาะได้ตัวใดบ้าง
ไอ้คือจังว่าไอ้ยังก่อนล่ะ
อันศูนย์หนึ่ง
ต่อไปก็อยากให้ทุก
สี่
ได้แล้ว
คนดูแลสุขภาพดีๆนะ
หาศูนย์หนึ่งบ่
เออ
คะ
มีบ่
ไม่งั้นจะเป็นอย่างนี้
มีได้
เอามาเบิ่ง
เค้กเบิดน้ำเกลือจากกระปุก
ได้เพิ่นได้ตัวใด
นั่นเลยเฮ็ดอยู่
พอดียังว่าเขาเบิ่ง
สาม
นั่น
ว่า
สามกระปุก
เออ
ตัวนี้บ่ว่า
เลยเหรอ
เอาเอา
ซั่น
บ่รู้ว่าบ่รู้
เอาใบหนึ่งไหนบ่
ได้อยู่
ตอนที่ว่าหมอให้หรือเปล่า
อืม
แต่ว่าเขาว่ามัน
ตอนนั้น
ที่ศูนย์ไหนวะ
คือตรงกันแท้
น่าจะสามแหละ
บ่ผมไปจักเอา
อ๋อที่ศูนย์นะ
ดู
มัน
ศูนย์เบิดหรอก
นะโอเค
มากวนเราจนไหเว้ย
สี่ศูนย์
โอ้ย
<laughs> ดูเค้กก็จะ
ที่หมด
ไปเล่นกับปุกยาวเฉย
เนาะ
อ้าวบอกกันว่าพี่โฟมาเยี่ยมแบบนั้นเป็นยังไง
ไม่มันควร
เราฟ้องอยู่ว่าโอ้เราบอกว่า
ควรมันตีนะเว้ย
จอยเบิ่งสวย
หมอเขาไม่ให้หัวเราะไม่ให้ยิ้มเพราะว่าแผลจะฉีกใช่ไหม
เป็นหน่อยมันคน โอ้ย
อินอันเนี้ยกวนเรา
แต่ว่าเขาว่า
มันช่วยแล้วมันสิโศก
อันเห็นกระปุกยาวอะ
เนื้อปลาทะเบียนเราจะของสี่
เออแต่
มาศูนย์
ก็ไปอัน
ว่าเขาว่า
ศูนย์หนึ่ง
กล้วยเลยช่วยเลย
ไอ้จอยแล้วว่า หาสี่
ทุกคนรู้เรื่องไหมคะ
เอาสองนี่
สี่หาศูนย์
เอามาเดี๋ยวโฟเดี๋ยวโฟ
เอาสองใบ
ไอ้แต่ว่ามันเป็นตอนนี้มันบ่คือกันนะ
จะเป็นล่ามแปลให้นะคะ ก็คือว่าน้องนอนอยู่ตอนนั้น
เนี่ย เอาตัวนี้แล้ว
ทุกคนก็จะใช้
เอาไปโหลด
สายน้ำเกลือแม่นบ่ตรงขวามือเหรอซ้ายมือ
กันไว้เนาะพี่
ซ้ายมือนะคะ มันก็เจาะอยู่ก็สิเป็นกดน้ำเกลืออยู่นี่พวกเขาย่างไปเบิ่งมันไกลสิว่าแล้วบ่พวกก็ค่อยๆเล่นเดี๋ยวน้ำเกลือมันตกตกลงมาเร็วๆนะ <laughs> มันก็หัวหัวแล้วก็หายออกไป
เอาไป
ว่าเสียมือ
เอาแล้ว
ชุดหนึ่งจานมันดังเยอะ
เลยมันกวนเลย
อ่า
เป็นสี่สิบแล้ว
ต่อไปก็อย่าลืมกินข้าวนะคะทุกคนแล้วก็กินข้าวให้ตรงเวลานะคะ
เอาไปเลย
ก็เป็นและล่ะ
โรคนี้มันก็ต้องเป็นทุกคนแหล้วเนาะ
มันบ่ติดเชื้อ
ยกเว้นโฟ <laughs> โฟบ่อยากเป็น
นี่ละมึง
ใส่ข่อยบ่
มึงกินตำกล้วยดูนี่
อยู่น้ำอัน หาตัวหนึ่งก็ซื้อนั่นลายหนึ่ง
ผลไม้ว่าเป็นหยัง
เขาพอลงเลขบ่หลายอยู่เลยเขาลงเลขสองร้อย
ไม่บักถั่วเป็นไงล่ะ
ผมก็ไม่ได้จักว่าจะมาเด็กตัวนี้
เด็กเอากับมันเขาก็หกเอาไปเด็กเขาสื่อหา
เค้ก บอกคนดูหน่อย ต้อง
หมู่แล้วออก
เขามา
ดูแลตัวเองยังไงห้ามอะไรบ้างต่อไปนี้
บอก
กว่าอะไรแบบ
แต่เขาเอาเอา
กินข้าวให้ตรงเวลา
บอกเขา
อยู่นี่
เคี้ยวอาหารให้ละเอียด
เบอร์ไผ
อืม
แล้วก็กินอิหยังวะอย่ากินเนื้อหลายกินผักกินน้ำ
แม่นอยู่ต้องสั่งเขาอะ
อ๋อห้ามกินเนื้อใช่ไหมเนื้ออย่ากินเยอะ
เห็นบอกเขาเคย
เขาลงเลขสอง
อาหารอ่อนอ่อน
เคย
ร้
นำ
อืม
งดกินอาหารรสจัดหลาย
มีเกิดมีอะไร
อันนั้นมันกระเพาะบ่วะ เออ
ก็แค่ใกล้กันนั่นแหละ ฉันจะกินไปทุกอย่างแฮนเอาเบิดเนื้อทุกอย่าง
น้ำมะพร้าวยังเหลืออยู่บ่
ไม่รู้อ่ะไม่รู้จะกินยังกัน อันนี้ไม่มีอะไรมาแล้วค่ะเรามาอัปเดตให้ FC ทุกคนดูนะคะว่าน้องเค้กกลับบ้านแล้วปลอดภัยแล้วนะคะ ทุกอย่างโอเคเนาะสู้ๆอ่า เก่งอยู่แล้วนะคะทุกคน
งานอยู่แต่ว่า หุ่นจีน
กระสิบวมขึ้นนะคะไปอีกนะคะ
มีอยู่มีหลายเขาเบิ่งมีหลาย
<laughs> ฉันก็บุเริ่มบวมเลยกัน
หุ่นจีน มีหลายอยู่
ไม่ทาลิปเลย
ตายคนกัน
โอเคก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมนะคะ
ตายเขาสิมาหาเจ้ามันสิบ่ไป
ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ฟังนะคะ
ท่านนั้นเป็นเลขดังว่า
เดี๋ยววันจันทร์เนาะวันนี้วันเสาร์เนาะวันจันทร์ก็เริ่มสอบแล้วใช่ไหมเค้กเราสอบเลยค่ะฟูกับน้องเค้กก็จะสอบแล้ว ก็จะดูอาการว่าน้องเค้กจะสามารถไปโรงเรียนได้ไหมถ้าไปไม่ได้ก็ ต้องคุยกับคุณครูอีกทีว่าจะทำยังไง
ที่
เพราะน้องเค้กยังแผลยังไม่หายเนาะ
เดี๋ยวผมว่ามันก็บอก
ไป
ว่าสองอยู่
ยังต้อง
ผ่าตัดวันพฤหัส
เดี๋ยวก็สิมาซื้อของน้ำใจอยู่ขอเลข
อืมสอบวันจันทร์เนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ไป
เบียร์อยู่หัน
ถอน ไหมออก
โอเคค่ะ เดี๋ยวอัปเดตใหม่นะคะ
ผัวเมียคนนั้นบ่มาอีกเลยคุณมาเอาคือเก่า
มาอยู่